เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้อยู่กับผม MOBYDICK Channel ฮะแล้วก็วันนี้เรายังอยู่กันในเกม Dead by Daylight ฮะช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทีมผู้พัฒนาเกมฮะเขาได้ปล่อยตัว patch ใหม่ออกมานั่นคือ 1.4.1 ฮะโดยมันมีการอัปเกรดอยู่หลายอย่างแต่วันนี้ผมจะพูดหลักๆอยู่แค่ 2 เรื่องนะฮะเรื่องแรกคือสิ่งที่คนรอคอยนั่นก็คือ Valentine Blood Hunt ฮะการได้แต้มคูณ 2 นั่นเองนะฮะโดยกิจกรรมนี้จะเริ่มวันศุกร์ที่ 17 ก็คือวันนี้นะฮะจนถึงวันอังคารที่ 21 เวลา 7 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะฮะตามเวลาประเทศไทยใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะเพิ่งมาเล่นหรือว่าเพิ่งจุติไปต้องการหา perk หาแต้มอะไรเงี้ยกิจกรรมนี้เหมาะกับน้องๆทุกคนมากๆเลยฮะโอเคฮะเรื่องที่ 2 ที่เราจะมาพูดกันนั่นก็คือผู้พัฒนาเกมเขาได้ปล่อยแผนที่ย่อยใน map Auto Heaven มา 1 แผนที่ฮะนั่นก็คือ Gas Heaven ฮะโดยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแผนที่นี้กันไปสำรวจกันว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยฮะก็เดี๋ยวผมจะมา พาทุกคนมาสำรวจแผนที่ใหม่มีชื่อว่า Gas Heaven นั่นเองฮะเป็นแบบย่อยของ Auto Heaven นะฮะก็เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆก่อนนะในโซนบ้านใหญ่ผมจะยังไม่พาเข้าไปดูนะฮะ เดี๋ยวพาดูรอบๆนิดหนึ่งฮะแต่ว่าเท่าที่ผมลองดูเนี่ยทาง patch 1.4.1 เนี่ยก็ยังมีอาการหน่วงเหมือนเดิมนะในการปรับ Ultra นะยังมีอาการหน่วงเหมือนเดิมโอเคตอนนี้เราเดินมาแล้วเราก็มาพบกับ ซากรถนะฮะซากรถ นี่ฮะวางกันเป็นกองพะเนินเลยฮะแล้วก็ ตรงนี้จะมีซากรถแยกมานิดหนึ่งฮะให้เราสามารถดึงเวลา เราเล่นกับ killer เนี่ยเราสามารถดึงเวลาตรงนี้ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะพาดูรอบๆนะฮะโดยที่รอบๆเนี่ยมันก็ยังคงความเป็น Auto Heaven เหมือนอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เดินเลยมาอีกนิดนึงก็จะเจอซากรถอีกหนึ่งซากอีกแล้วฮะดูฮะ นี่ก็เป็นซากรถใหญ่ๆฮะแล้วก็ ซากรถเนี่ยมันไม่สามารถทะลุได้นะมันจะไม่มีช่องระหว่างกลางจะมีแค่เป็นเหมือนซากรถที่วางเพิ่มตรงนี้สักจุดหนึ่งหรือ2จุดอะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็จะพอให้เราดึงได้ฮะดึงเวลาให้ถ่วงเวลาได้นะฮะสำหรับคนที่ชอบจุกนั่นเองฮะ ส่วนด้านข้างๆก็เหมือนเดิมฮะ Auto Heaven เหมือนเดิมแล้วก็ Auto Heaven เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะปรับไม้ลดลงค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะ โอเคเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆฮะเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยกอง โอเคเดี๋ยวมาดูสำรวจบ้านเล็กก่อนบ้านเล็กตรงนี้ไม่มี basement นะ basement จะมีอยู่2โซนนะฮะ ก็จะมีโซนบ้านเล็กก็คือที่เราอยู่เนี่ยนะฮะ1โซนถ้าเกิดไม่มีตรงนี้ก็จะอยู่ตรงบ้านใหญ่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไอ้พวกกองรถเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 กอง 2-3 จุดหลักๆนะฮะ 2-3 จุดหลักๆนะฮะแต่ว่ามันก็จะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะ อันนี้โอ้โหอันนี้เป็นทางค่อนข้างยาวฮะเป็นซากรถแล้วก็ทางเดินค่อนข้างยาวเราค่อนข้างจะเสียเปรียบนะการที่เล่น Survivor นะฮะ ถ้าเกิดคุณไปเจอ The Nurse หรือว่าเจอเลื่อยเนี่ยฮะมันเป็นทางตรงแบบนี้เราค่อนข้างจะเสียเปรียบมากๆเลยนะฮะ โอเคตรงนี้มีซากรถอีกหนึ่งอันก็ดึงเวลาได้เหมือนเดิมฮะแต่ว่ามันไม่มีไม้ก็คงจะเล่นได้ไม่นานเท่าไหร่นะฮะมันไม่มีไม้ ตรงนี้มีอีกหนึ่งกองฮะมีซากรถอีกหนึ่งกองฮะ จริงๆอย่างนี้ผมถ้าเกิดความคิดผมว่าน่าจะมีไม้ให้สักแผ่นหนึ่งนะให้แบบวนได้อะไรแบบเนี้ยให้วนได้อะไรเงี้ยฮะ โอเคเดี๋ยวผมพามาดูอีกรอบหนึ่งฮะดูว่าตรงนี้ค่อนข้างตรงฮะทางค่อนข้างตรงมากๆเลยฮะ แล้วก็โอ้โหถ้าเกิดแบบเจอเลื่อยแบบว้าวมาทีเดียวนี่คือหลังแหกฮะบอกเลยว่าหลังแหกฮะ เนี่ยส่วนข้างๆนี่ก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ โอเคเราถึงโซนไฮไลท์ของเราแล้วก็คือโซนบ้านใหญ่ฮะ มันมีป้ายใหญ่ๆเป็นป้ายไฟนะฮะเขียนว่า Gas Heaven ฮะมีป้ายค่อนข้างสวยเลยน่าจะเป็น ปั๊มน้ำมันนั่นแหละเป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็อาจจะมีมินิมาร์ทนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะฮะดูฮะ ป้ายค่อนข้างสวยฮะผมค่อนข้างชอบนะค่อนข้างชอบตัวผมเองความรู้สึกส่วนตัวนะฮะค่อนข้างชอบฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆก่อนนะฮะดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะสำหรับรอบๆบ้านใหญ่อะดูฮะ แหมมุมนี้สวยจริงๆฮะสวยจริงๆน่าถ่ายรูปเก็บไว้ฮะสวยนะสวย โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจกันแล้วฮะ รอบๆนะฮะเดี๋ยววิ่งดูรอบๆพวกหน้าต่างเนี่ยผมลองดูสัก 5-6 เกมละหน้าต่างจะมีการสลับเปิดปิดสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะแล้วโซนด้านหลังตรงนี้ก็จะมีไม้1แผ่นแล้วก็พร้อมถังขยะทำให้เราสามารถจุกได้อะจุกวนได้นะจุกวนได้นะฮะ จุกวนได้นะฮะแต่ก็มีโซนไม้แค่แผ่นเดียวนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่ชอบจุกนะตรงนี้มีลายสกรีนนะฮะ นะฮะมีสกรีนว่า Gas Heaven นะฮะ โอเคอันนี้ก็คือโซนรอบๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนข้างในเดี๋ยวดูตรงที่เติมน้ำมันนิดนึงฮะ ตรงที่เติมน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดเราเดินผ่านจะมีเสียงเหมือนเคาะกะละมัง <laughs> เหมือนกริ่งแหละเหมือนกริ่งฮะเหมือนกริ่งของเขาเหมือนสไตล์ปั๊มน้ำมันก็จะคล้ายๆกับต่างประเทศฮะจะคล้ายๆกับต่างประเทศก็คือเอารถมาจอดรถแล้วก็เติมน้ำมันเอาเองแล้วก็เข้าไปจ่ายเงินข้างในนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในตรงหน้าต่างบานนี้บางทีมันเปิดนะฮะบางทีมันเปิดแต่รอบนี้มันปิดอยู่นะฮะ หน้าต่างก็จะสลับหมุนเวียนกันไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเคาน์เตอร์คิดเงินนั่นนะฮะเห็นกริ่งไหมฮะ มีกริ่งอยู่ด้านบนนะฮะ อันนี้เป็นเหมือนเป็น shelf ขายของมีตู้แอบได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างจุกฮะเวลาแบบว่าโดน killer ไล่แล้วก็วิ่งประมาณนี้ฮะมองไฟนิดนึงฮะ killer ไม่มาแล้วก็วิ่งกลับไป อะไรประมาณนี้เรื่องการจุกเพื่อนๆน่าจะจุกกันเป็นแล้วแหละผมเป็นคนที่จุกไม่เก่งอยู่แล้วนะ ก็แค่แนะนำเฉยๆตรงนี้จะเป็นโซนของ basement หรือว่าห้องใต้ดินนั่นเอง นะครับ ใน basement นี่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะก็จะเป็น basement ทั่วๆไปนะครับก็จะเกิดที่บ้านใหญ่ได้แล้วก็เกิดที่บ้านเล็กได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น shelf นะฮะมีของระเกะระกะและข้างหน้าเป็นตู้แช่ เนี่ยตู้แช่ก็เป็นเหมือนซากอะไรหรือเปล่าวะ ถูกทุบแตกครับแล้วก็เดินเข้ามาโซนข้างในนิดนึงจะมีเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟนี้จะมีอยู่ตลอดนะฮะแล้วก็จะมีรถ1คันมีไม้1แผ่นอย่างนี้ตลอดนะฮะ ก็เป็นเหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คแหละว่าตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟนะอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะเป็นแผนที่คร่าวๆนะฮะผมก็มาลองอยู่พักหนึ่งนะฮะ ดูฮะ อันนี้ก็คือ รอบๆแล้วก็โซนภายนอกโซนภายในนะผมก็พาเขาไปดูเรียบร้อยนะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะมีความสนุกกับการอยากจะเล่นเกม Dead by Daylight มากขึ้นนะฮะอาจจะอยากเล่นเกมมากขึ้นผมก็ ดูแผนที่ใหม่ก็น่าเล่นน่าเล่น เอาละฮะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะมาเร็วไปเร็วถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยวันนี้ลาไปแล้วฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ